อ่ะโอเคค่ะสองหนุ่มวันนี้กับชเวฟรสชาติใหม่
ครับ
ค่ะให้รุ่นพี่เป็นคนพูดก่อนดีกว่า
<laughs> ก็วันนี้เราก็มาอีเวนต์เปิดไอเอ่อ blueberry lemon soda รสใหม่ของ Schweppes นะฮะก็ก็อย่างที่เห็น vibe ของวันนี้แหละฮะ สนุกสนานกันเอง
อืมอืม
ซึ่งจริง ๆ ส่วนหนึ่งที่ผมทำงานกับ Schweppes ผมรู้สึกแบบเออก็สนุกกับเขาเพราะว่ามันไม่ได้ซีเรียสอะ
ค่ะ
คือ vibe ของงานเขาก็จะเป็น feeling อย่างเงี้ยเราก็กันเองสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็นั่นก็คือสิ่งที่จะเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น ดี เอ็น เอ เป็น identity ของแบรนด์เขาด้วย ก็เลยแบบดีแล้วที่เขาทำอะไรแนวเนี้ย มันก็เข้ากับทางผมด้วยแหละ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะค่ะ
<laughs> สาวเยอะด้วยวันนี้
เฮ้ย
เออ ตกใจเลยอะเมื่อกี้เนี้ย
ค่ะ แต่ไม่หลุดธีมรักครอบครัวนะคะ
อ๋อแน่นอนนะอันนั้น
นี
<laughs> อันนี้งานครับ
่
อันนั้นบ้าน <laughs>
เอ๊
อ่ะอ่ะน้องใหม่เข้ามาสู่ครอบครัวชเวฟค่ะ
ครับผมก็เอาจริงดีใจครับผมดีใจที่อ่าทางชเวฟนี่เอ่อติดต่อมาแล้วก็แบบเราน่าจะมีอะไรสักอย่างอย่างที่บอก ดี เอ็น เอ อาจจะตรงกันก็เลยได้มาได้มาร่วมทำงานด้วยกัน
อ่าอ่า ใช่ตอนแรกตอนแรกที่รู้ว่าเป็นเป็นเจมส์เราก็แบบ เออเฮ้ยเข้า ตอนแรกก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ก็
อืม
ก็พอรู้ว่าเป็นเจมส์เนี่ยเออใช่ใช่ก็ก็มันมันก็เราคนนี้มันเข้ากับแบรนด์เนี้ยมันมันมันก็ต้องมี
ดีใจอะ
vibe ที่แบบรักสนุกด้วยเลย
ค่ะ
ดีใจได้มาเจอพี่อนันดาด้วย
โอ้ดี
เท่
ดีใจมากที่เรามีคนใส่เกงสีเดียวกัน
คูล
เออ
นะ
จริง
ตอนแรกตกใจเรายังคุยกับ
เฮ้ยเรา
สไตลิสต์อยู่เลยว่าแบบ
เราเราไม่ทิ้งกันเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
เฮ้ย ผมรู้ว่าเขาสีม่วงแต่มันต้องขนาดนี้ใช่ไหม <laughs> มาเจอแล้วแบบ เฮ้ย โอเค
โอเคเราม่วงไปด้วยกันเราม่วงไปด้วยกัน
เออ
ไม่เขินคนเดียว
ครับผม
เออใช่ใช่
ไม่ไม่แต่ก็สดใสอ่ะนอกจากจะเป็นหนุ่มชเวฟเนี่ยนอกจากความหล่อมันต้องมันต้องยังไงคะถึงจะมาเป็นหนุ่มชเวฟได้
มันต้องต้องที่ต้องเดินตามรอยไอดอลครับ
อ่
มันมัน
ผมต้องเดินตามรอย
า
ต้องมันมันต้องเซ็กซี่นิดนึง
พี่อนันดา ต้องเซ็กซี่นี่ไงต้องโชว์เรือนร่างอย่างเงี้ยไม่ผมว่ามันมีความความสนุกความ cozy เนาะอย่างวันเนี้ยคืออย่างที่พี่อนันดาบอกงานวันนี้คือเราจัดมันมันไม่ได้แบบโอ้
ใช่
strict formal มันคือ vibe มันคือ
ใช่
ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ที่มันทุกคนเหมือนแบบมา mingle มาคุยกันอะ
อ่า
joy feel feel joy ๆครับผม
คือผมว่ามันมันมันแบบ คือ vibe มันเป็นเรื่องของ good time ใช่ไหมช่วงเวลาที่ดี ความสดชื่น ความสนุกกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ ถ้าเป็นคนที่ถือตัวเองเกินไปก็อาจจะไม่ได้เข้ากับกับ feel นี้อะไรเงี้ย ก็เลยมันก็ต้องเป็นคนที่แบบอ่ะพูดกันตรงไปตรงมาก็ต้องแบบเที่ยวปาร์ตี้เป็นอะไรเงี้ย
อ่า
อืม <laughs>
ก็คือไม่ปฏิเสธ
แหม
อ่า
แหม
อ่า
แหม
โอ้มันก็ไม่ใช่แบบผมกลับบ้านแล้วก็ไปนั่งสมาธิเลย
เอ
ค่ะค่ะอ่ะพูดถึงเรื่องรสชาติบ้างดีกว่ากับรสรสชาติใหม่เนาะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อ่าก็อ่ะเอาไหมน้องใหม่ต้องทำงานบ้างสิครับ
ได้ครับผมน้องใหม่น้องใหม่ผมมาวันนี้มาพร้อมธีมที่เป็นเราน้องใหม่เนาะมากับสูตรใหม่นะครับผมก็เป็นเอ่อ
อ่า
Schweppes Blueberry Lemon Soda นะครับผมสูตรไม่มีน้ำตาลด้วยก็คือผมว่าเหมาะกับแบบคือส่วนตัวผมว่าผมดื่มแล้วแล้วผมว่ารสชาติมันมีความมันสดชื่นแล้วสิ่งที่แบบสิ่งที่ผมว่า work มากเลยคือมันดื่มได้ทั้งวันอ่ะได้ทุกแบบได้ทุกโอกาสดื่มกับใครก็ได้คือแบบพี่อยากจะดื่มตอนเช้าตื่นขึ้นมาสดชื่นสดชื่นซ่าๆหน่อยหรือว่าบ่ายๆอาจจะมานั่งจิบลมชิลๆ
อืม
ก็กินได้หรือว่าตอนกลางคืนเราอาจจะไป mix ใส่อะไรเพิ่มมันก็สามารถไปได้หมดอย่างเงี้ยครับผมก็คือเป็นรสชาติที่ครบจบในกระป๋องเดียวหรือว่าจะสามารถกินแบบกิน
ใช่
pure ๆไม่ต้อง mix อะไรเลยก็ได้ครับผมรสชาติมันมันไปได้หลากหลายด้วยแหละผมว่า
ใช่ โอ้โหผมภูมิใจในตัวน้องใหม่มากพี่ไม่ต้องพูดอะไรเลยเนี่ย
<laughs>
พี่ก็อาจจะเสริมอีกสักนิดค่ะกับรสชาติใหม่
คือเมื่อกี้นี้ผมคุยกับคุณนิชาที่เป็น Head of Marketing เนี่ยแล้วก็ถามเขาว่าแบบเออ product พวกนี้มันถูกดีไซน์มามันเป็น global เหรอมันถูกดีไซน์มาสำหรับคนไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่านี่มันเป็นรสชาติที่เขา test กับคนไทยมาผมก็เลยแบบเออไม่แปลกใจว่าทำไมมันถูกถูกปากของคนไทย
อืม
แต่ไอ้ที่แน่นอนเนี่ยคือมันมีหลากหลายรสชาติใช่ไหมฮะความสนุกของมันเนี่ยคืออยู่ไป pick and choose อยู่อยากจะผสมยังไงอยู่อยากจะเป็น base ตัวเลมอนอยากจะ base เป็นบลูเบอรี่มันก็แล้วแต่เราใช่ไหมฮะซึ่งผมผมรู้สึกว่ามันสนุกตรงนี้ฮะผมก็จะมีทุกรสชาติอยู่ที่ลูกค้าเขาส่งมาให้ผมอยู่แล้วใช่ไหมก็มีอยู่เต็มตู้เย็นนะฮะผมก็จะมีแบบไว้แบบตอนเช้าตอนเย็นตอนบ่ายตอนกลางคืนก็จะแบบเอ้ยมีสูตรใหม่ๆของผมไปเรื่อยๆสนุกดีฮะ
อืม ค่ะ ค่ะอ่ะอ่ะอย่างวันนี้ก็เหมือนแบบเปิดตัวรสชาติใหม่เนาะก็อยากจะให้ทั้งสองคนได้ฝากหรือว่าหลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยให้เราติดตามกับชเวฟค่ะ
ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับ Blueberry Lemon Soda นะฮะรสชาติใหม่ของ Schweppes นะฮะผมรู้สึกมันกลมกล่อมมันแบบแล้วมีความเปรี้ยวด้วยนะฮะก็ฝากลองลองเอาไปลองดูเนี่ยไป
กลมกล่อม ใช่ครับผม
mix เอาเองหรืออยากจะแบบกินแบบอย่างนั้นเลยก็ได้นะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าทาง Schweppes เองเนี่ยก็คงมีแบบกิจกรรมสนุกๆกับเราสองคน
มีกิจกรรมแน่นอนครับผมใช่
นะฮะก็ต้องฝากไว้ด้วยนะฮะ
ค่ะโอเคโอเคนะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว insert
<laughs>